นี่ค่ะทุกคนใครที่แบบว่าไฟไม่แจ่มนะคะ ลูกค้าเอาตัวนี้ไปได้เลย ตัวนี้เป็นงานหลอดไฟหน้าสามขานะคะ PCX นะคะ Zoomer X นะคะ Scoopy อะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่ได้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นงาน 10 วัตต์นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นงานไฟ LED นะ ใครอยากได้นะคะ จิ้มที่ตะกร้าได้เลยราคา 79 บาทนะคะ ลูกค้า เป็นงานแบบงานไฟสามขาลูกค้าเนี่ยหนูจะแกะมาให้ดูนะคะ ทุกคน ใครแบบเพิ่งมาเจอกันนะคะ ลูกค้าเห็นกันคลิปแรกอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะพี่ๆนี่นะคะ เป็นงานหลอดไฟสามขาแบบนี้เลยอุ้ยมือหนูลอกทุกคนเป็นอะไรไม่รู้ แล้วก็นี่เป็นงานสามขาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ใครอยากได้นะคะ กดไปได้เลย Scoopy PCX นะคะ Zoomer X นะคะ ลูกค้ากดไปได้เลย MSX นะลูกค้านะ ใครสนใจนะคะ กดสั่งไปได้เลยราคาเพียงแค่ 79 บาทเท่านั้นนะ